สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์ครับวันจันทร์ที่8นะครับเนาะครับ ก็มาฮอดมาถึงแล้วครับสำหรับตัวเลขครับเป็นตัวเลขลาวเนาะครับเนาะครับวันนี้วันจันทร์ครับลาวพัฒนาออกอากาศครับมื้อนี้ครับ มีจันทร์พุธศุกร์นะครับเด้อครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามาใหม่ครับ ก็กดติดตามไว้ครับ ครับมื้อนี้ก็ได้มาแล้วครับสำหรับตัวเลขครับส่งมาสดๆร้อนๆครับ ใหม่ๆครับ เป็นตัวเลขของเจ๊ใหญ่แหละครับเจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับเนาะครับ ครับสำหรับเลขที่ออกงวดที่แล้ว8775ครับ87เป็นเลขล่างแหละครับ ครับถือว่าโอเคเนาะครับเนาะให้มาหาตัวเดียวครับ ปลาล่ำมาจานพุ่นละครับ เก่งที่สุดละครับให้เด่นมาตัวเดียวนี่ถือว่าแม่นที่สุดละครับ งวดที่แล้วก็เข้าครับสำหรับตัวเลขของเจ๊ใหญ่ครับ งวดนี้ก็เข้าอีกครับเข้ามาสองงวดติดกันแล้วครับ ครับงวดที่แล้ว วันเป็นวันศุกร์ครับวันศุกร์ที่5ให้หามาตัวเดียวครับเลขที่ออกก็75แล้วครับ สำหรับเลขวิน078 0785ครับ เขามามัดคู่ตัวครับทั้ง7ทั้ง8ทั้ง5บ่มีแต่ศูนย์ตัวนี้ครับ โอ้เพราะว่าเลขมันออก3ตัวเลขมันออก3ตัว ครับ785ครับ ก็เข้าหมดนะครับทั้ง4ตัวอยู่นี่ครับ7กับ7 8 7 5 3ตัวผลตัวครับผมบ่ได้จับมา3ตัวเนาะครับเนาะครับถือว่างามครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้ครับ ครับสำหรับเพิ่นจับมาหาเนาะครับเนาะหาตัวเดียวเพิ่นก็ให้มาหา0 5 3 5 7 57เป็นตัวกลับครับ57นี่เป็นตัวกลับ59 85 56ครับ85นี่เป็นตัวกลมของเพิ่นเพิ่นบ่ได้กลม57 567เลข3ตัว505เลข3ตัวหลุดครับ เอาถือว่าหมานแล้วครับสำหรับเลข2ตัวครับถือว่าบนล่างแหละครับ เข้าบนล่างแหละครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ถือว่าได้ทั้งบนทั้งล่างแหละครับจับคู่เพิ่นก็78 75 87ก็ได้ครับ87 78ครับ สุกๆมันๆไปนำกันครับหลับสับเนาะครับเนาะครับ ครับนี่เป็นงวดที่แล้วครับ เอาไปต่อครับเพิ่นให้มาแล้วครับ บ่พูดมากเนาะครับเนาะครับเพิ่นให้มาแล้วสำหรับตัวเลข ให้ FC ไปพิจารณาเบิ่งครับ ถ้ามักล่ะครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับก็มีความเสี่ยงเนาะครับเนาะเป็นเลข สูตรเลขคำนวณล่ะครับ ของเจ๊ใหญ่ครับเจ๊ใหญ่ เจ้าแม่เลขหุ้นพุ่นละเก่งครับ ชุดนี้ครับ อ้าวสำหรับเลขลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาประจำวัน จันทร์ล่ะครับวันจันทร์ที่8กันยาครับ กันยายน68ครับ กสิบ่มา8อีกบ่เนาะบัดนี้ครับ ครับสำหรับเจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่ให้ไปที่ โอ้เจ๊ใหญ่มีกันพร้อมครับเอา เจ๊ใหญ่ให้ไปที่ รูด วิ่งรูด6ครับ6กับ5ครับ6กับ5เด้อครับ ครับสำหรับเลขวินครับ เลขวินเจ๊ใหญ่เป็นแบบนี้ครับ มาแบบนี้5 6 7 8ครับ กันเบิ้ลครับกันเบิ้ล เจ๊ใหญ่ว่าเบิ้ลแท้นั่น88ครับกันเบิ้ลเด้อครับเด้อครับกันเบิ้ลของเบิ้ล เลขเบิ้ล เลขเป้าล่ะครับ เพิ่นให้ไป88เอา ตัวเลขงามอยู่ครับ อันนี้เป็นเลขเป่าเนาะครับเนาะ88ครับ จับคู่6คู่51ครับ51 51 57ตัวเก้าตัวนี้ครับ57ครับ59มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับ7557มันออกได้ครับ เลขเล่าเนาะครับเนาะครับสำหรับเลขเล่า ก็66ล่ะครับ66 66 65 65 68ครับ65 68ครับอันนี้เป็นเลข6คู่บนจับคู่มาให้ครับ ครับสำหรับ3ตัวครับ โอ้เพิ่นมาเบิ่นอยู่พี่ครับ เพิ่นมาจับเบิ่นอยู่พี่886เอาเป็นเลข3ตัว886 456ครับ456ครับ ครับ88เพิ่นกันเบิ้ลไว้ครับกันเบิ้ล88นะครับเนาะครับ เอาเขียนโลโก้เป็นกันครับเขียนสีเขียนเสียงให้เป็นกันครับ เจ๊ใหญ่เนาะครับเนาะครับ เจ๊ใหญ่ เมืองทอง ครับ เพิ่นว่าเดินตรงเลยครับเพิ่นว่าครับ แอดแท็กเดินตรงเลยครับ ครับบ่มีกลับเพิ่นว่า บ่มีไปกลับ เดินตรงเลยครับ สายตรง ลูดเลยครับลูด หากับ6ครับ กลมเด่นไปที่หาคือเก้าครับเพิ่นว่าน่ะ ครับอันนี้เป็นเลขกันเบิ้ล กันเบิ้ลเจใหญ่ให้ไปที่88แล้วครับ
ของไผดังอีก บ่ดังอยู่นี่
65 6556ครับ6556
แม่นจ้ะอยู่หน้าอยู่
ครับนี่เป็นตัวเลขครับตัวเลขของเจใหญ่ครับ เป็นเลขลาวเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนาครับ สวยๆงามๆแหละครับเอามาต้อนมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ สุผู้สุคนนะครับเด้อครับ มันๆไปนำกันครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ 2 ทุ่ม โดยประมาณแหละครับ 2 ทุ่มครึ่งครับ 2 ทุ่มครึ่ง ครับรับทรัพย์ครับมื้อนี้ วันที่8แล้วครับวันที่8เดือนกันยายนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องล่ะครับขอให้พี่น้อง FC มันๆโชคๆลำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อครับพ้อกันใหม่ล่ะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ